มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ Plants vs Brainrots ครับผมวันนี้มีใครทันแอดมินบิวบ้างครับ ตอนช่วงเวลาตีสี่น่าจะไม่มีเพื่อนๆคนไหนทันเลยใช่ไหมไม่เป็นไรครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเป็นไกด์ให้กับทุกคนเองนะครับผมน่าจะกำลังนอนกันอยู่นะ เวลาตีสี่นะคือกำลังหลับสบายเลยนะ โอเค อย่างแรกเลยนะครับผมที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ นั่นก็คือพืชใหม่ครับผมยังคงเป็นระดับ Secret เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสูงกว่า Starfruit นะครับผมกับ Brussels Sprout Seed นะครับต้นนี้เมื่อวานน่าจะ เอ้ย ต้องบอกว่าวันนี้ตอนแอดมินบิวอะตีสี่อะผู้พัฒนาน่าจะปล่อยมาให้ซื้อกันอยู่นะครับผมแต่ผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะทุกคน ถ้าผมได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ความสามารถบอกเลยว่าตึงมากๆนะครับผมเห็นแล้ว ดูตรงนี้ก็รู้นะครับผมเงินเนี่ยมันมากกว่า Starfruit นะครับผมแน่นอนแหละมันต้องโหดกว่าอยู่แล้วนะครับโอเค ถัดมาในส่วนของข้างๆร้านค้าเกียร์นะครับเราจะเห็นว่า The Evil Present นะครับผมมันคืออะไรนะครับผมตรงนี้เราสามารถรับได้ทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมในส่วนของโทเค็นตรงนี้ครับเราจะต้องมีโทเค็นก่อนถึงจะสามารถกดตรงนี้ได้เห็นไหม Start Christmas Mission น่ะไม่อย่างนั้นเพื่อนๆกดไม่ได้นะครับผมเห็นปะ ข้อมูลตรงนี้ที่ผมหามาเขาบอกว่าเราจะได้ในส่วนของ เอ็กซ์ พี นะครับ ถ้าทำภารกิจไม่สำเร็จนะ สมมุติเราเล่นแล้วไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ ห้า เอ็กซ์ พี แต่ถ้าสำเร็จน่าจะได้ สิบ หรือ สิบห้านี่แหละนะครับ Gear Shop ยังคงเหมือนเดิมนะ เมื่อกี้นี้มีใครสังเกตหรือเปล่าอ่ะกดให้ดูใหม่ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันจะขึ้นอยู่เลยเอาใหม่สิ สาม สอง หนึ่งขึ้นไหมโอเคไม่ขึ้นแล้วนะครับผมมันจะมีแวบๆนะครับผมเหมือนผู้พัฒนาเขาออกไปมั้งก็คือดูโฆษณาและเป็นการ restock นะครับหรือว่าเราจะต้องกด restock โอเคไม่ใช่คนละส่วนผมขอซื้อของในร้านค้าเกียร์ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำ quest ไปด้วยนะครับผม ถัดมาเป็นในส่วนของอีเวนต์คริสต์มาส part แรกครับผมอันนี้แค่ part แรกนะครับยังไม่จัดเต็มนะเพราะเดี๋ยวจะจัดเต็ม part ที่สามนะครับผมบอกเลยว่าสามกับสี่เนี่ยตึงมากๆนะครับเรามาดู part นี้กันก่อนมีอะไรบ้างนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยเราจะต้องทำในส่วนของ เอ็กซ์ พี นะครับผมตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกล่องของขวัญก็คือช่วยซานต้าครับช่วยซานต้าเขาห่อกล่องของขวัญนะครับผมเพื่อที่เอาของขวัญเนี่ยไปส่งให้กับเราเด็กๆทั่วโลกนะครับผมทีนี้คำถามคือเราจะได้ เอ็กซ์ พี จากตรงไหนนะครับผมก็จากตรงนี้เลยนะครับผมป้ายเขาบอกเราไว้แล้วนะครับมันจะมีอยู่สามทางด้วยกันสำหรับการได้ เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยคือการล็อกอินรายวันนะครับผมอันนี้ยังไม่อัปเดตเข้ามานะทุกคน ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ พี ก็คือตรงนี้นะครับผมเหลือเวลาอีกหนึ่งวันเห็นไหมครับผมเดาว่าเขาน่าจะทำไม่ทันหรือไม่ก็อาจจะให้เป็นวันที่หนึ่งธันวาก่อนนะครับผมเพราะว่าวันที่หนึ่งธันวามันก็จะสิ้นสุดยี่สิบห้าพอดีโอเคใช่ใช่เขารอวันที่หนึ่งก่อนนะครับผมคือบ้านเราอ่ะพรุ่งนี้ใช่ป่ะ ของเขาก็จะถัดจากเราไปอีกสิบชั่วโมงนะครับผมใช่ป่ะวะเอาเป็นว่าตามนี้ก็แล้วกันนะครับ คืออย่าเพิ่งคุยเรื่องเวลากันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะงงนะทุกคนเรา login ตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับผมพอ login ครบยี่สิบห้าวันเนี่ยของรางวัลใหญ่นะครับ Final Reward ก็จะเป็นในส่วนของเมล็ดนะครับผม brainrot แล้วก็ size potion นะครับแต่ในระหว่างการเดินทางตรงนี้ก็จะมีของตรงนี้นะครับผมก็จะได้ทั้ง season token นะครับได้ทั้งเงินได้น้ำยาด้วยนะครับผม size potion ก็น่าจะมีนะอันนี้ผมเดานะครับเพื่อนๆแต่เมล็ดเนี่ยบอกเลยว่า โอ พี มากนะครับเพราะมันคือของคริสต์มาสครับผมเขาจะต้องทำให้มันดีหน่อยทุกคนในส่วนของ brainrot อย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากนะครับก็เป็นตัวฟาร์มเงินแบบปกติอะผมว่าเราเก็บไว้ดูดีกว่านะครับผมแต่ว่าพืชเนี่ยโหดนะครับโอเคทีนี้ถัดมานะครับอย่างที่สองคืออะไรครับแปดสิบ สิบแปดนะครับผมเป็น quest อ่าทุกๆห้าชั่วโมงตอนแรกเนี่ยทุกๆสิบสองชั่วโมงนะครับผมทีนี้เขาเปลี่ยนครับเขาเปลี่ยนเป็นทุกๆห้าชั่วโมงเราสามารถทำ quest ตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมผมทำไปแล้วครับก่อนหน้านี้นะครับผม สามสิบหกทับสี่สิบ นะครับถ้าทำค้างไว้มันไม่ถึงหนึ่งไม่ต้องกังวลนะครับผมมันยัง save ให้เรานะถ้ามันจะไม่เหมือนอันนี้นะครับผมมันจะไม่เหมือนของ quest อันนี้นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วหรือยังนะครับผมน่าจะยังไม่เปลี่ยนนะทุกคนก็คือต้องทำ quest ถึงจะได้ เอ็กซ์ พี นะครับอย่างที่สามนะครับผมอย่างที่สามเมื่อสักครู่นี้เลยครับได้ในส่วนของ สิบ เอ็กซ์ พี นะโอเคสรุปแล้วถ้าผ่านด่านได้สิบถ้าแพ้จะได้ห้านะครับผม The Evil Present จำได้ใช่ไหมข้างๆร้านค้าเกียร์เราเลยอะครับผมข้างสวนเราอะตรงเนี้ยแต่ว่ามันจะต้องรอเวลาครับรอเวลาได้โทเค็นก่อนทุกๆสิบสองชั่วโมงถึงจะกดเริ่มได้ทีนี้วิธีทำ quest ตรงนี้ทำยังไงนะครับผมสำหรับคนที่ rebirth ไปไกลแล้วผมบอกเลยว่า rebirth มีผลกับ quest ตรงนี้นะครับผมจากเท่าที่ผมลองสังเกตดูถ้ายัง rebirth ไม่ตันเนี่ย quest คุณจะง่ายมากนะครับผมของผมเนี่ยดูดิครับ quest easy นี่คืออะไรครับได้แปด เอ็กซ์ พี เนี่ยเราจะต้องรวมในส่วนของ brainrot นะครับผม brainrot ติดการกลายพันธุ์สามครั้งนะครับอ่าอันนี้ง่ายหน่อย medium เนี่ยก็คือซื้อของในร้านค้าเกียร์สามสิบแปดครั้งอันนี้ง่ายสุดเลยนะครับผม hard hard ก็คือใช้เครื่อง machine นะครับผมเป็นการรวมระหว่าง brainrot กับพืชตรงนี้นะครับทุกคนเราก็ใช้พวกต้นเล็กๆนะครับผม cactus มีไหม cactus ไม่มีก็เอาไปปลูกนะครับผม sunflower ล่ะอ่าลองใส่ดูนะใส่ sunflower ไปนะครับแล้วก็อันนี้ remodel อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้เบอร์เบอร์ปัตพินหรือเปล่าใช่ปะผมว่าหน้าตามันใช่อ่ะน่าจะเป็นการ remodel เพิ่งสังเกตเลยเราก็ทำให้ครบเพราะว่า quest มันจะรีทุกๆห้าชั่วโมงนะครับเพื่อนๆอันไหนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเก็บยากเกินไปก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมอยากให้ทำแบบได้ทุก quest เลยอ่ะเพราะว่า เอ็กซ์ พี เนี่ยมันต้องใช้เยอะมากนะครับผมเพื่อได้ในส่วนของของตรงนี้นะครับเพื่อนๆหลักๆเลยคือการสะสมโทเค็นเพื่อที่จะเอามาซื้อของตรงนี้นั่นเองนะครับเห็นปะ season token เนี่ยต้องใช้ในการซื้อของตรงนี้ Christmas shop นะครับผมผมแนะนำเป็น Christmas case กล่องแรกอันนี้นะครับส่วนไข่ ไข่เนี่ยมันจะเป็นตัวสะสมทุกคน คือเงินมันไม่ได้เยอะมากนะครับผมเราอาจจะเก็บไว้อย่างละตัวก็ได้นะครับผมแต่หลักๆให้เน้นไปที่พืชตรงนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นพืชหมดเลยนะทั้งสี่อย่างนะครับผมแล้วอย่างสุดท้ายอันนี้ก็น่าจะเป็น brainrot หรือเปล่า ใช่ไหมทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมเดานะว่าน่าจะเป็น brainrot นะครับผมสามารถส่งของขวัญให้เพื่อนได้ด้วยผมชอบระบบนี้มากเลยทีนี้เดี๋ยวผมจะทำ quest ให้ดูนะครับเริ่มจากร้านค้าเกียร์ก่อนแล้วก็ปลูกในส่วนของแคคตัสก่อนนะครับลืมบอกไปเลยครับผมใครมีการ์ดทุกคนครับอย่าเพิ่งเปิดการ์ดนะเพื่อนๆการ์ดกับไข่เนี่ยเก็บไว้เพราะว่าการ์ดผมเจอแล้วเมื่อเช้านี้ให้เปิดสิบเก้าแพ็คนะครับผมเป็น quest hard เลยยากสุดเลยนะครับสิบเก้าแพ็คแน่นอนถ้าเราเปิดการ์ดหมดแล้วเนี่ยจะไม่มีการ์ดเอาไว้ทำ quest นะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เก็บการ์ดไว้ก่อนนะเก็บไว้เปิดตอนเจอ quest คริสต์มาสครับใส่แคคตัสมาปั๊บผมจะต้องใช้ตัว noob มีป่าวะ noob noob แทบจะไม่เจอเลยมั้ง ผมจะต้องกลับไปในส่วนของ biome แรกก่อนหรือเปล่า noob มันระดับอะไรเนี่ยระดับ rare ป่ะทุกคนผมลองเก็บ rare ไว้ก่อนก็แล้วกันอะ โอเคดูซิว่า noob มันจะมาไหมนะครับผม quest ที่ง่ายที่สุดนะครับก็จะเป็นการจัดการ brainrot ครับผมจัดการ brainrot ให้ซื้อของพวกนี้จะง่ายมากนะครับของรางวัลนี้เขาเขียนบอกเราเลยนะว่า super โอ พี ครับคือเอาของดีมาล่อ <laughs> ล่อให้เราอยากทำ quest ไงทุกคนแล้วก็เก็บพวก brainrot ไว้ด้วยนะครับแบบที่เพื่อนๆเห็น quest ของผมเมื่อสักครู่นี้เลยนะว่ามันจะต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผมเราจะต้องเก็บ brainrot ติดการกลายพันธุ์ตัวอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวโหดนะครับผมเพราะว่าเราต้องการจะทำ quest ให้สำเร็จ Corrupted เนี่ยเขาออกไปแล้วนะครับเสียดายเมื่อวานผมรวมไม่หมดนะครับผมแต่ ถ้ามันยังอยู่ก็น่าจะรวมไม่หมดเหมือนเดิมแหละนะครับเพราะผมลังเลว่าเผื่อในอนาคตเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบนี้มานะครับผมอาจจะเป็นคูณ damage หรือเพิ่มความสามารถ stun brainrot อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเอาไปรวมตู้พวกนั้นแทนผมได้ noob มาแล้วใส่ noob ไปก่อนโอเค แล้วก็กดรวมไปครับผม รอเวลาหนึ่งนาทีเห็นไหมเวลามันจะรวมเร็วด้วยจะได้ทำ quest เร็วๆนะครับส่วนเจ้า L Magma ห้าแสนหก กับอีกตัวหนึ่งผมมีน่าจะประมาณแสนกว่าๆมั้งอีกตัวหนึ่งเป็น สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ครับใส่ไป Upside Down กับแมกมานะครับผม ผมใส่น้ำยาแล้วก็กดรวมได้เลยครับแล้วก็ warp มาซื้อของในร้านค้าเกียร์ในระหว่างที่รอพอตัวแรกเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ทำตัวที่สองต่อได้เลยนะครับใส่แคตตัสไปตามด้วย noob แล้วก็กดรวมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จ quest ครับในระหว่างที่รออีกเราอาจจะมาสู้เนื้อเรื่องก็ได้นะครับผมขอผมใส่การ์ดก่อนนะเพื่อนๆเออลืมบอกไปนะครับผมมีการปรับ buff nerf แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดเนี่ยปรับใหม่อีกแล้วนะเห็นปะคือเปลี่ยนไอคอนเฉยๆนะครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับจะอัปเกรดการ์ดใช่ไหมก็กดตรงนี้นะครับผมสีขาวเนี่ยปุ๊บนะครับผมแล้วก็เลือกการ์ดที่ต้องการจะอัปเกรดนะครับก็กดรวมไปแบบนี้เลยเขาแค่เปลี่ยนรูปไอคอนเฉยๆจากไอคอนเป็นเหมือนแบบอ่าลูกศรสามเหลี่ยมชี้ข้างบนนะครับเปลี่ยนเป็นกระดาษสีขาวแบบนี้นะครับแต่ยังไม่สามารถรวมได้ทั้งหมดนะถ้าเพื่อนๆต้องการจะรวมแบบหลายๆใบพร้อมกันอ่ะอ่ะสมมุติผมกดอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไอคอนทำไม คือมันไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะ พอกระเป๋าเต็มเราก็กดขายทิ้งนะครับ แต่อย่าลืมกดติดหัวใจไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีตัวที่รวมนะครับผม พวกหมาอะไรอย่างนี้ก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ ถ้ามันติด ruby อย่างเงี้ย เราเก็บไว้รวมสำเร็จ quest เฉยๆครับ พอรวมแล้วเราก็ค่อยขายทิ้งนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหม เงินเพื่อนๆไปไกลแล้วอะไปหลักแบบหลายแสนไป หนึ่ง เอ็ม แล้วนะครับ เอ้า ลืมกดรวมเหรอ ใส่แต่ไม่ได้กดครับผม ยังว่าทำไมไม่รวม <laughs> เบอร์จัด ผมกดสู้เนื้อเรื่องให้ดูนะครับทุกคน จะได้รู้นะว่า Brainrot เนี่ยมัน nerf ในส่วนของ เอช พี ไปเท่าไหร่นะครับผม ก่อนหน้านี้เราเจอตัวนี้เท่าไหร่จำได้ไหมอ่ะผมตีให้ดูนะครับผมเห็นปะเหลือสามล้านห้านะครับผมเดิมทีเนี่ย เอช พี มันจะอยู่ที่สิบล้านนะครับผมก็ช่วยได้เยอะครับทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมไม่อย่างนั้นนะบอกเลยว่ากว่าจะผ่านไปถึง biome สุดท้ายเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะตุยไปกลางทางกันก่อนนะครับผมมันยากอะ่ะต่อให้เรามีพืชโหดก็จริงอะ่ะโดยเฉพาะเอา Corrupted ออกไปแล้วเนี่ยครับผมบางคนเขารวมไว้ไม่ทันก็จะไม่มีตัวแท้งไงทุกคนอันนี้เขาปรับให้เกมมัน balance ขึ้นนะครับผมพืชเรา damage เท่าเดิมเพิ่มเติมคือ nerf ในส่วนของ เอช พี Brainrot ดีครับเขาทำถูกแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาผ่านแบบชัวร์ๆก็ใบนี้นะ Boom Ascendant Tier สามนะครับผมก่อนที่การ์ดจะ boost นะครับอาจจะตีสัก สองสาม ตัวแล้วการ์ดค่อย boost เนี่ยกดเริ่มเกมก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าพวกนี้ออกมาปุ๊บตีเสร็จปุ๊บการ์ด boost พอดีมาดุงดุงก็ remodel นะครับผมหลายตัวเลยที่เห็นว่า remodel ไม่รู้ว่าเขา remodel หนีลิขสิทธิ์หรือว่า remodel ให้มันตรงกับอีเวนต์คริสต์มาสบางทีอาจจะ remodel ให้มันตรงกับอีเวนต์คริสต์มาสก็ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลไงทุกคนวัฒนามาแล้วคุณเจนเดลช่วยผมด้วยผมจะแพ้แล้วนะครับผมการ์ดเรา boost ยังไม่หมดใช่ไหมความสามารถการ์ดมันห้านาทีอ่ะไม่รู้ว่าเลยห้านาทีไปแล้วหรือยังนะครับผมลองลงน้ำดูลงได้ไหมลงน้ำไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคนครับโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมจัดการ noob ตัวสุดท้ายมาแล้วก็รวมเสร็จพอดีเมื่อกี้นี้นะครับผมรวมต่อโอเคผมสำเร็จ quest medium แล้วนะครับทุกคนซื้อของในร้านค้าเกียร์เมื่อกี้อะไรลอยผ่านหน้าไปแวบๆนะครับผมทีนี้เห็นไหมตอนนี้ผมสามารถกดรับโทเค็นได้แล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าผมผ่านในส่วนของอันแรกมาแล้วกำลังจะไปอันที่สองนะครับก็ค่อยๆสะสม เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมปั๊บเรียบร้อยทีนี้ได้มาห้าสิบโทเค็นมาซื้ออะไรไม่ได้เลยครับผมไม่มีอันไหนขายราคาห้าสิบครับเราจะต้องเก็บเอ้ยฝั่งนี้ก็รับได้นะครับผมเมื่อกี้เรารับฝั่งนี้ใช่ปะฝั่งนี้ก็รับได้นะครับผมเหมือนกันเสร็จเอาไม่ใช่ครับฝั่งนี้คือเป็น part อ๋อลืมพูดไปเลยนะครับผมมีในส่วนของ part ตรงนี้ด้วยนะครับจริงๆไม่ต้องพูดก็ได้มั้งเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้ว <laughs> ซื้อ pass แล้วมันคุ้มไหมนะครับผมมันต้องดูครับของรางวัลอันแรกอันนี้น่าจะไม่ใช่พืชใช่ไหมผมผมซื้อให้ดูก็แล้วกันทุกคนอ่ะกดซื้อให้ดูนะปึ๊บสามร้อยก็น่าจะได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับผมใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ได้แค่อันเดียวนะเลื่อนลงมาเป็น Brainrot นั่นไง Brainrot ครับผมตัวนี้ต้องเก็บไว้เพราะว่าแพงมากเลยนะครับเมื่อกี้นี้สามร้อยกว่า Robux เลยถ้าเราจะกด skip นะครับผม มีไหมอ่ะต้องกดตรงนี้นะครับผม skip tier ไปครั้งละยี่สิบเก้านะครับทุกคนแต่ตรงนี้จะไม่มีเพราะว่าเราซื้อ pass แล้วนะครับเฮ้ยทุกคนครับผมขอโทษทีเพิ่งนึกออกเมื่อกี้นี้นะครับผมเอาเป่าเต็มแล้วรวมได้ไหมเนี่ยโอเคได้อยู่นะครับผมเข้าทีมไปเลยพวกคือเราไม่จำเป็นต้องรอรวมเฉพาะบอสนะครับผมเราก็ใช้พวกตัวอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็รวมได้นะครับเพราะว่าเราต้องการจะทำ quest ใช่ไหมเอาตัวนี้ดีกว่า ทีมมันมีแค่ตัวเดียว พี พี กีวีใส่ rainbow ไปแล้วนะครับผมอ่ะตามด้วยโกปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ อี เอ็กซ์ พี ไปครับจากนั้นก็กดรวมนะครับผมปึ๊บแบบนี้เลยเห็นไหมใช้เวลาคือประหยัดกว่าห้านาทีนะครับผมปกติถ้าเป็นพวกบอสหรือตัวอะไรที่มันโหดๆเนี่ยมันจะรวมนานมากครับสิบห้านาทีอะไรแบบนี้นะครับผมผมขอขายทิ้งก่อนนะกระเป๋าเต็มตอนนี้โอเคเสร็จพร้อมกันเลยใช่ไหม Easy กับ Hard นะครับผมอ๋อมันจะเป็นกล่องของขวัญแบบนี้ที่เราเห็นก่อนหน้านี้ที่มันลอยผ่านหน้าไปผมก็ไม่รู้ไงงงอยู่ว่าเอ๊ะอะไรลอยผ่านหน้าก็คือกล่องของขวัญนั่นเองครับผมอ่ะโอเคอีกกล่องหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะว่ารวมอันนี้เสร็จนะครับผมเสร็จพร้อมกันเลยครับ Easy กับ Hard แต่ว่ายังกดรับไม่ได้ครับผมอันที่สองเนี่ยคือเราจะต้องเก็บอีกนะครับผมอีกแปด เอ็กซ์ พี เพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็จะต้องรอเวลารีตรงนี้ครับแต่ก่อนที่เวลาจะรีอ่ะเราจะต้องเก็บ quest ให้เสร็จก่อนนะถ้าเพื่อนๆทำค้างไว้ใช่ไหมสมมุติอันนี้นะครับผมทำ medium ไปเนี่ยผมซื้อของในร้านค้าเกียร์ไปสามสิบมันเหลืออีกแปดเนี่ยนะครับผมแล้วเวลามันหมดไปแล้วเนี่ยเท่ากับว่าเราจะเสียการซื้อไปแบบฟรีๆโดยที่ไม่ได้ เอ็กซ์ พี นะครับผมเขาจะไม่ได้ save ให้เราหากเราแบบทำไม่เสร็จก็คือต้องทำให้เสร็จก่อนอ่ะให้มันได้ เอ็กซ์ พี ก่อนไปเป็นอันๆนะครับผมมันจะ save เฉพาะ progress ตรงนี้นะครับผมแต่ไม่ได้ save quest ไว้ให้นะครับผมก็เลยไม่รู้เลยว่าอันที่สองผมเสร็จกดรับอันนี้ปุ๊บ part อันนี้ผมจะได้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ซื้อไปแล้วนะครับผมผมก็อยากรู้หรือว่าไม่ได้นะครับผมจะให้ซื้ออีกไม่ไหวนะซื้อเป็นอันเนี่ยอันละสามร้อยกว่า <laughs> ไม่คุ้มด้วยนะครับผมเอาอีเวนต์มาครับทุกคนอีเวนต์มาตัวออกมาแบบรัวๆเลยนะครับผมอีกสิบวิเดี๋ยวกดสู้เนื้อเรื่องเลยนะครับผมเพราะว่าการ์ดก็จะ boost พอดีเราเปลี่ยน biome ด้วยกลับมาสู่ biome เดิมแล้วนะครับผมทุกคนโอเคกดสู้กดสู้กดสู้ไปปั๊บอุ้ยการ์ด boost พอดีแต่ไม่เป็นไรครับมันน่าจะทันอยู่แล้วแหละห้านาทีนะครับผมเจ้าพวกนี้ เอช พี เท่าไหร่เท่าเดิมไหมสามล้านห้าเหมือนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือออกมาเยอะกว่าเดิมนิดนึงครับผมยิ่งเราสู้เนื้อเรื่องไปไกลเท่าไหร่มันก็จะออกมาเยอะเท่านั้นนะครับทุกคนแล้วมันก็จะค่อยๆโหดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับว่าแต่กล่องของขวัญเราเหลืออีกกี่ชั่วโมงครับโอ้โหอีกเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดชั่วโมงตอนนี้ผมอัดคลิปก็คือเกือบเที่ยงแล้วนะครับผมไปอีกทีก็ทุ่มหนึ่งเลยนะครับกว่าจะได้สู้นะครับแล้วก็มันได้ เอ็กซ์ พี ถ้าไม่ผ่านจะได้แค่ห้านะถ้าผ่านจะได้สิบนะครับผมว่าอัปเดตนี้มันแปลกๆนิดนึงในเรื่องของ เอ็กซ์ พี อ่ะเหมือนเขาให้น้อยไปหน่อย อาจจะไปเยอะตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่า login รายวันเนี่ยให้ผมเดาก็น่าจะได้ในส่วนของ เอ็ก พี ด้วยนะครับ ไม่น่าจะได้เฉพาะของรางวัลหรอก อาจจะมี เอ็ก พี แถมมาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโทเค็นด้วยไง บางอันก็คือไม่ได้ เอ็ก พี แต่ว่าได้โทเค็นไปเลยนะครับผม ก็โอเค ถือว่าใช้ได้แหละครับ เขาน่าจะคำนวณมาดีแล้ว และคลิปวิดีโอนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปทุกคน ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปกับมิสเตอร์หมึกด้วยนะครับ